สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แล้ว งวดนี้มีแนวทาง งวดวันที่ 1 กรกฎานะคะ มีแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้ลุ้นกันเนาะค่ะ แนวทางจากเซียนนักสู้นอกสังเวียนเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้านะคะ เป็นสถิติงวดที่แล้วเข้า ดูสถิติงวดที่แล้วนะคะ เข้า 04 นะ เข้า 04 งวดที่แล้ว ถือว่าเลขวิ่ง แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยเข้านะคะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีต้องตามด้วยค่ะ อันนี้งวดแรกนะคะ ที่ทางช่องเอามาลง งวดนี้เป็นงวดที่สอง งวดที่สองเด้อจ้ะ เซียนนักสู้นอกสังเวียนเนาะจ้ะเนาะ เอามาลงให้แล้ว ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวสาวจอยจะลงให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้เบิ่งกันค่ะ งวดที่แล้วนี่ โอ้โห งวดแรกก็เข้าเลยนะคะ งวดแรกก็แตก 04 ไปเลย 04 บนนะจ๊ะ 04 บนเด้อ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุคน อย่าลืมนะคะว่าทางช่องเอามาเป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้ไปจับซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ถืกหรือบ่เข้าจั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องก็บ่รู้คือกันค่ะว่ามันจะออกตัวใดเนาะ เฮาก็มาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นไปด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะ แต่คิดว่าน่าจะเข้าอีกค่ะ ตามต่อนะคะ ตามต่อ สาวจอยจะเขียนให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีได้เบิ่งกันเลยค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะคะ ก็คืองวดวันที่ 1 เดือน 7 67 หวยจากไส จากเซียน เซียนนักสู้นอกสังเวียนนะคะ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เป็นงวดที่ 2 งวดแรกเข้าเต็มเต็มบน งวดแรกเข้าเต็มเต็มบนนะคะ งวดแรกนี่คือเข้าเต็มเต็มเลย พ่อแม่แม่อย่าลืมเด้อค่ะว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะ ออกบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทาง เพราะว่ากะอาจารย์เซียนแต่ละเซียนเพิ่นส่งมาให้ เพิ่นก็บ่รู้ดอกค่ะว่ามันจะเข้าตัวใดเนาะค่ะ กะขอขอบบุญขอบคุณเซียนนักสู้นอกสังเวียนค่ะ ที่เพิ่นให้ตัวเลขเป็นแนวทางมาลงกับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ วิ่ง อันนี้เป็นเลขบนล่างเลยเด้อค่ะ บนล่างเลยนะ วิ่ง 1 กับ 9 หลัก 10 เอาเลขหลักไปก่อนนะ หลัก 10 หลัก 10 มี 6 มี 4 ค่ะ มี 5 ค่ะ หลักหน่วยค่ะ ต่อไปเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยมี 4 มี 9 มี 1 ค่ะ ต่อไปจับคู่สามตัว สามตัวมี 941 ค่ะ 196 ค่ะ 6 146 ค่ะ แล้วก็ 946 ค่ะ แล้วก็ 159 ค่ะ ต่อไปเป็นเลขสองตัว สองตัวจับคู่ 64 49 69 41 61 59 59 แล้วก็ 51 แล้วก็ 19 อาจารย์เพิ่นบอกว่ากลับด้วยนะ กลับด้วยนะคะ มาบัดนี้สาวจอยจะพามา เน้น ตัวเน้น เอาสามตัวเน้น 941 196 สามตัว สองตัวมี 49 41 แล้วก็ 19 ตัวที่อาจารย์เพิ่นเน้นเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีแค่นี้เนาะค่ะ ตัวที่เซียนเพิ่นเน้นมาเนาะ ก็จะมีแค่นี้เด้อจ้า วิ่ง 1 กับ 9 บนล่าง หลัก 10 มี 6 มี 4 มี 5 หลักหน่วยมี 4 มี 9 มี 1 จับสามตัว 941 196 164 946 159 สองตัวมี 64 49 69 41 61 59 51 19 ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ทางช่องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางให้พ่อๆ แม่ๆ FC คลิปนี้ถ้าพ่อๆ แม่ๆ FC มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ